ก็สวัสดีครับทุกท่านนะ อยู่กับผม player1 อีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับเกมDoorways เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าทำไมมาเล่นนะ เป็นความต้องการส่วนตัวของผมเองนะ รู้สึกว่ามันแบบ มันดีนะ ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะ <laughs> แนวแบบลุ้นระทึก horror หวาดผวานะ ถึงแม้มันจะ ไม่เป็นเกมที่ค่อนข้างจะ กากนะ ไม่กากละ <laughs> แค่มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ฮะ แต่ผมไปเห็นคลิปฝรั่งเขาก็เล่นกันเต็มเลยนะ แต่ผมว่าผมไม่คนแรกว่ะในไทยเลย ก็วะ <laughs> พูดเล่นนะ โอเค วิ่งกันไปต่อฮะ ก็เขาจะเจออีผีป้าฮะ ผีมนุษย์ป้า <laughs> แล้วก็ ทำเอาสไปต่อไม่เป็นเลยนะ มันบอกว่า find another way นะครับ another way คือทางอื่นนะ ผมไม่รู้ว่าทางอื่นคือทางไหนวะนะก็วิ่งไปดูก่อนนะ เผื่อข้างหน้ามีทางแยกไง ทางแยกปริศนา อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเลย Oh my god ทางไหนวะ นี่ก็ อ๋อ นี่ข้ามแผ่นไม้นี่ไปก็น่าจะเจออีผีอีป้าแล้วฮะ หวัดดี ผีอีป้า ไม่ได้รับประทานครับ นะ เอาไงต่อวะ หรือว่าต้องวิ่งไปตุ๋ยท้องมันแล้วเตะตก <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ Oh my god เดี๋ยว ไปทางไหนวะ หรือจะลองวิ่งกลับไปดีวะครับ เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองครับ กลับไปดูก็ได้วะแม่งเอ้ยนะ มีทางแล้ว ซอกแซกแม่งให้หมดฮะ แผ่นมงแผ่นไม้ เดี๋ยวว่าแต่คุณเองนะที่ดูมองไม่เห็นนะ ผมคนเล่นนี่แม่งยิ่งมองไม่เห็นเลยฮะ <laughs> แม่งมืดตึ๊บเลย นะ กลับดีกว่า กลับบ้านแล้วหงุดหงิดนะฮะ โอ้ย ไม้มันลื่นมากครับ นะฮะ เซนซิทีฟเหลือเกินนะฮะสวัสดีผีป้า โทษทีฮะ ทางไปอยู่ตรงไหนครับ คุณชาคริตครับ ชาคริตบอก ชาคริตพ่อมึง <laughs> อยู่ไหนวะฮะ โอ้ เมื่อกี้เดินกลับไม่สุดนะ แม่งตายห่าก่อนเดินกลับไปใหม่ก็ได้วะ นะ โดดครับ jumping เฮ้ jumping อยู่ไหนครับ ไม่มีนะ ฉันต้องเดินไปไหน ฉันไม่รู้ ใครก็ได้บอกฉันที ฉันยังต้องเดินอีกนานไหม นะฮะ โอ้ย แผ่นไม้ เอะอะ ก็แผ่นไม้เต็มไปหมด นะครับ ไป นี่เดินจะมากลับมาจุดเริ่มต้นนะ จุดสตาร์ท map แล้วนะ ไอ้ map ในถ้ำเนี่ย เดินมาไกลมาก <laughs> ไกลไป โอ้ย โอ้ยไม่ไหวฮะไม่ทราบจริงๆเลยนะตกหลายรอบเหลือเกินเดี๋ยวต้องไปดูนะว่า ชาวบ้านเขาผ่านไปยังไงฮะต้องขออนุญาตนิดนึงครับมัน สุดวิสัยจริงๆนะมนุษย์ป้านั่นต้องเข้าใจใช่ไหมล่ะไอ้สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่เนี่ย ดูอีกทีดิ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดู walk through ใน YouTube ก่อนนะเดี๋ยวมาครับแป๊บหนึ่งจุ๊บ โอเคนะหลังที่จากไปดูมาละหลังจากที่ผมไปดูมาแล้วมัน มีทางซ้ายเนี่ยฮะกระโดดไปแท่นไม้ครับ <laughs> โดดว่าวนะฮะ ต้องเข้าไปใกล้อีดี้มากกว่านี้ อะไรอะไรอะไรเสาเข็มเพื่อนยืนนิ่งใช่นะ โอ้โหอยู่ข้างหลังอะใกล้แค่เอื้อม ห่างแค่เพียงเอื้อมมือไปต่อครับ ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้แล้วแม้แต่มนุษย์ป้า มนุษย์แม่ชีอะไรมืดมืดนี่แบบ ว้ายแต่หลิว ข้างหน้าครับโอ้ มีทางไปต่อยาวๆครับไม่มีหลงครับ ไปเอ๊ะทางไหนฮะ ซ้าย ซ้ายมีแผ่นไม้ข้างล่างครับโอ้จะปรูปะอู้แผ่นไม้โค้งโค้งโค้งโอ้ชิบหายเกือบ อย่าไปอย่าไปดิซิเล่ อุ้ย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 เสียเด้มยัง TP มามึงไมค์ครับไอ้สัตว์ ฮะหรือมึง GM แฮกแมป Please show me that นะฮะ มี TP เว้ย ผีนี่แม่งโหดจริงฮะ โอ้ไปยาวๆครับ ทางแยกครับ ทางซ้ายทางขวามี ทางขวามีที่กระโดดไม่รู้โดดถึงเปล่านะฮะทางซ้ายเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยTP โอ้ยอุ้ยเย็ด พ่อแม่พี่น้องครับมึงอยู่ใกล้แค่นี้มึง TP อีกเหรอมึงเดินก็ได้นะแล้วเอา อ๋อเหมือนมัน กักทางเว้ยไม่ให้ไปอุ้ยมาแล้ว แหมนะฮะแสดงว่าแม่งต้องไปทางนี้ฮะ ไหนไหนไหนโอ้โหบัง <laughs> แน่แน่ แม่งไม่ให้กูกลับอย่างนี้แสดงว่าแม่งต้องกระโดดไปฮะไอ้ห่า ดูมัดมือชกโอ้ โดดไม่ถึง แม่งกะไหมแบบมึงไม่ต้องเดินกลับมาเลยนะไอ้สัสนะฮะ แบบ ตายลิ้วนะฮะแบบไม่ต้องเดินกลับเลยฮะบังคับทางเดียวเลยนะยาวๆลองมาทางซ้ายบ้างตรงนี้ แม่งกระทางเดิมนี่ว่า เฮ้ยไม่ใช่ฮะพวกเธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เพลงนี้ร้องบ่อยฮะเกมนี้ มาถึงผีดักควายครับเราจะไม่ไปเราเลี้ยวขวาแล้วกระโดด โดด โดด พี่ ทำไมจุด save มันต้องมาเจอหน้าผีที่ตลอดเลยวะผีมนุษย์ป้า ฮะ ไปฮะ เริ่มชินกับป้าเนี่ยนะไม่ต้องกลัวแล้วฮะทุกคนอยู่กับผมนะครับ จังหวะนี้ก็เดินยาวๆไปครับ free running เฮ้ยเย็ดเด้ถึงครับไต่ท่อนไม้ไปณจุดนี้อุ้ยข้างล่างมีแสงไฟครับโดดไปโอ้ อู้ cutscene นี่แหละ แสงสว่างครับ จังหวะนี้ต้องหยิบคบเพลิงครับเจมจน จุดไฟหน่อย ร้อนแรงอ่ะ ร้อนแรงวิ่งไปฮะก่อนที่คบเพลิงจะดับครับ ยังไงฮะ โอ้ my god ดับก่อนโอ้ยดับลีไปทางไหนครับคุณผู้ชมครับมืดตึ๊บมาละ โอเคฮะขอไฟหน่อยดิไฟ ตัวเธอน่ะร้อนเป็นไฟอ่ะร้อนกว่านี้นะมีอีกไหม ไหนทางไหนครับ อยู่ทางไหนครับคุณชาคริต คุณชาคริตครับ ต่อไฟหน่อยฮะ yeah โอเค ทางเดินกว้างๆยาวๆเลยฮะ ต่อไฟหน่อยดับเร็วๆดิ ไฟคบเพลิงเกมนี้แม่งแบบโอ้ตายเลี้ยวนะแบบแป๊บๆมึงดับฮะอุ้ยอะไรฮะโอ้ยทางสว่างฮะ ประตูชัยแชงกรีล่าครับ ยังไงดีวะ นะฮะต่อไฟหน่อย มันเก็บคบเพลิงกูไปอีกแหละนะ นักเก็บคบเพลิงอะลูก ไหนลองเข้าไปหน่อยดิ อุ้ยทางยาวฮะเดี๋ยวข้างนอกมีอะไรเหลือไหมลูก นะ ไม่มีอะไรแล้วนะพี่จะได้ไปนะทางสะดวก มาเป็นประตูชัยแชงกรีล่า โอ้ my god มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะไป สตีฟ สตีฟอีกแล้ว รู้สึกว่าตัวเอกมันจะมีชื่ออยู่แต่ผมจำไม่ได้อะ หรือไม่มีวะอ๋อมีใช่มันมีกระดาษแผ่นหนึ่งครับบอกว่าโอ้ บอกว่ามันชื่ออะไร อุ้ยมีซ้ายขวาหน้าหลังฮะ อันนี้อะไรครับ ทางไปต่อครับเดี๋ยวทางซ้ายไปดูก่อนมีไหม น่าจะมีนะฮะ โอ้ทางขึ้นฮะ ขึ้นไปดูดิ ประตูครับผม มีอะไรไหมพื้น ประตูครับประตูเปิดแล้ว ส่องได้ฮะแต่เปิดไม่ได้ฮะ กระโดดถีบพังแม่งได้ไหมเนี่ยฮะ งั้นกลับไปลุยฮะ เดี๋ยว ไปทางขวาแล้วกัน ไปดูก่อนนะ ตรงกลางแม่งน่าจะจุดพีคอยู่แล้วไม่ต้องสงสัย โอ้โหมืดตึ๊บฮะ จังหวะนี้วิ่งกันยาวๆครับโอ้ยทางแม่งกว้างไอ้สัตว์ไปดูตรงกลางก่อน คือวิ่งไปวิ่งมาผมรู้แล้วน่ารำคาญนะแต่ต้องเช็คให้ทั่วนี่ แต่คนบอกเช็คแล้วทำไมมึงวิ่งไม่เช็คให้สุดแบบอุ้ย ท่าทางตรงนี้จะพีคจริงฮะเดี๋ยวเราไปตรงนั้นก่อนนะ <laughs> โอ้โหประตูแบบประตูเปิดแล้วขอบคุณค่ะอะไรอย่างงี้เลย ไปฮะ แต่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  แต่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  จังหวะนี้วิ่งไม่ต้องกลัวอะไรฮะอุ๊ฟอู้มีคันโยกฮะ กับกระดาษฮะ กระดาษ
I can almost.
ไม่ต้องลูกเดี๋ยวพี่อ่านเองนะโอเคนะลูกนะฮะ ตัว N ใช่ไหม เออ ฉันได้ยินเสียงของเหยื่อนะฮะ ที่กำลังหลบหนีนะระหว่างกำแพงในกำแพงนะ ฉันตั้งใจจะฟังจะมองนะแต่ว่า มองไม่เห็นนะจริงๆนะมองไม่เห็นเป็นรูปทรงผีนะมองไม่เห็น พวกมันพยายามจะออกมา และพวกมันยอมตายนะมากกว่าที่จะอดทนอยู่นะฮะ มีนักโทษบางคนนะหรือเหยื่อบางคนเนี่ย พยายามมองหาอะไรอยู่นะตามซอกกำแพงต่างๆน่าจะใช่อยู่นะมองหาอะไรฮะ เดี๋ยวข้างล่างนี่มัน มีกี่หน้าวะเนี่ย กด W ป่ะ W บนคีย์บอร์ดอยู่ไหนวะ <laughs> หา W ไม่เจอโอเคเจอแล้ว เนาะ โอเคนะ โอ้โหสามหน้าฮะยาวไปฮะยาวไปไม่อ่านฮะ นะ โยกครับ โยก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 เฮ้ยมีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่มีฮะ ไป เกมนี้แม่งไม่มีวิ่งครับเป็นอะไรที่แบบ slow motion นะฮะ ประตูกลางเลยมั้งประตูนู้น มันเปิดป่าวะ ไปเช็คดีไหม ไม่ต้องเช็คหรอกนะ ไปฮะโอ้โหห้องโถงใหญ่ฮะระเบียง ยังกว้างนะลูก ไปฮะความกลัวอยู่ที่ไหนความกลัวอยู่ที่นั่นฮะ อุ๊บ ทางไหนอู้ประตูบานใหญ่ฮะ บาเรกเต็กบาเรกเท่งนะฮะโอ้โหมีซ้ายกับขวาอีกโอ้ทางขวาตันฮะ ประตู เปิดดิ มึงไอสัตว์เปิดไม่ได้ฮะ โอ้แม่งต้องไปปลดล็อกซ้ายขวาก่อนแน่เลยนะฮะอู้ทางซ้ายไปได้ครับ ทางขวาตันอยู่ฮะแสดงว่าต้องไปทางซ้ายก่อนชัวร์ๆเลยเปิดอีกทีฮะเผื่อเปิดได้ เอ๊ะ เปิดอู้ชัวร์ ซ้ายฮะยาวไป มืดตึ๊บมืดตึ๊บ มีอะไรครับผม โอ้มีตะขออะ แต่ลิ้ว ไม่มีอะไรใช่ไหมคะคุณชาคริตอุ้ยน้ำ อุ้ยตายแล้วไปไงครับโดดข้ามได้ไหมอะไรยังไงบอกกูที นะฮะ มีปุ่มอะไรปะวะเหมือนเป็นกับดักอะไรเงี้ยไม่น่าจะใช่โดดข้าม โดดข้ามยังนะฮะ คันโยกคันโยก อะไรวะงงฮะตึบกูตึบเลยนะฮะ ถ้าไปเหยียบแม่งจะเป็นไงวะน่าจะตายครับ ยังนะยังโดดข้ามก่อน กงฮะกงอะไรวะ เหมือนมีสัตว์ประหลาดหลุดออกมาอะไรเปล่าอะไรงี้อะไรงี้อะไรงี้นะ ไปเหอะนะ อุ้ยคมฮะเหล็กคม ทางซ้ายทางขวาโอ้มีกงอีกแล้วซ้ายมีอะไรไหมลูกไม่มีฮะ อย่าไปอย่าไปอุ้ยตายละโดดข้ามแน่ๆจังหวะนี้นะฮะ วิ่งชาร์จครับ เฮ้ย เอ้ยยังไงครับอุ้ยตรงนี้ข้ามต่อครับโอ้ ไม่ได้แดกครับ ไปต่อฮะ หวานหมูครับแบบนี้จุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บจุ๊บอะไรวะ ไปแบบนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เฮ้ยอุ้ย มาเป็นดงฮะดงบังสองอันมันโดดข้ามด้วยโอ้ โห โดดข้ามไม่ได้สองอัน โอ้โห อุ้ยโดดข้ามมาแล้วมันยังจะมาแทงฮะมีการเสียวตูดเล็กน้อยลงเลยลูก ชนเป็นไรไหมอุ้ยไม่เป็นไรฮะ เหมือนแบบไม่ให้กลับด้วยนะแหมไม่ให้กลับ ไปต่อฮะ น่าจะง่ายๆเนาะมีแค่หนามจีบิโกะอะไรโดดข้ามไปชิวๆนะลูก โดดข้ามเสร็จแม่งขังนะ ไปยาวๆสองอันมันโดดได้วิ่งชาร์จครับ ต้องวิ่งชาร์จด้วยวะ เดี๋ยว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 ไม่มั่นใจว่ะกิฟ เดี๋ยวมันไปยังไงวะ สองอันเหรอสองอัน สองอันแม่งไม่ได้อะแสดงว่าอย่างมากก็ได้แค่บล็อกเดียว แย่จุงเบยนะฮะป่ะ กูตายเยอะยิ่งกว่ามาริโอเนโกะแล้วมั้งเนี่ยนะ ไปเลยสตีฟ โดดข้ามโอ้โห free running dash โอ้โห speedrun ฮะเกมนี้ต้องทำเวลาหน่อย วิ่งไปติ๊บ มาแล้วฮะ เดี๋ยวเอ้ยนั่นไงทางขวาไอ้เหี้ยกูก็ โอ้ยตายแล้วโง่ตั้งนานนะฮะGG เลย GG เลยนะจังหวะนี้ GG เลยนะฮะ ไปโอ้โหแม่งงี่เง่าตั้งนานนะลงไปฮะโอ้ตายละทีมอะไรอะไรไม่แดกฮะ มานะฮะโอ้มืดตึ๊บครับอุ้ยอุ้ยเย็ดเช่ ชิการาดูครับเป็นไรครับโดนแทงฮะแทงบอลเสียปะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้น What happening here ไปหามันต้องมีอะไรสักอย่างแหละนะเฮ้ยข้างบนฮะข้างบนมีแสงไฟ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีฮะโดดขึ้นไป อู้ มีคันโยกครับ มี เชี่ยตรงนี้มีทางลงทางขึ้นดีๆกระโดด Advanced Free Running ฮะกระดาษครับ โอ้มันยาวมากฮะเดี๋ยวนี้ hundred of people นะไอ้ turtle นี่แปลว่าอะไรฮะแปลว่าเต่า <laughs> ไอ้เชี่ยนั่นมัน turtle นะบรรทัดแรกไม่รู้ฮะ ทำไมถึงมีปราสาทอยู่ที่นี่นะฮะฉันสาบานว่า แบบฉันมั่นใจเลยว่ามันไม่น่าจะมีสิ่งก่อสร้างหรือปราสาท อะไรแบบนี้ในป่าแห่งนี้นะมันไม่น่าจะมีนะ เหยื่อนะฮะ เหยื่อที่นี่นะ มากมายนะเป็นนักโทษ ในสงครามนะแต่ว่า เมื่อไม่นานมานี้มันก็ไม่ได้มีสงครามเนี่ยแล้วก็ ฉันเห็นนะฮะ ฉันเห็นมองเห็นผ่านลูกตาของเขาแบบมองเห็นออกมาโอ้โหแบบสัมผัสได้อะเจสัมผัสได้นะพวกเขาเป็นผู้ชายทั้งหมดนะเป็นนักโทษใช่ แต่ว่า ในเมื่อมันไม่มีสงครามแล้วพวกเขาถูกจับมาได้ไงอะหรือพวกเขาถูกลักพาตัวมาทีละคนนะฮะ โดยศาสตราจารย์นะฮะ ไม่ ไอบรรทัดสุดท้ายนี่ผมแปลไม่ออกว่ะนะโอเคฮะมีสองหน้าโชคดีไปนะ อือฮึ mystery แปลว่าอะไร of God วะไป search เอาเองฮะ คันโยกคันโยก โอ้ยยกอันที่สองแล้วโอ้ยจะมีอะไรครับ ไม่ให้กูกลับไปดีๆป่ะวะเนี่ย ไม่ใช่แบบบี มีเฮียอะไรวิ่งตามไม่เอานะลูกมีอะไรไหมไม่มีเดินกลับฮะยาวๆไป วิ่งเลยลูกจังหวะนี้นี่ต้องวิ่งนะลูกนะ ไปแล้ว คุณชาคริตยังอยู่กับผมไหมชาคริตบอกมึงเลิกเรียกกูเหอะนะ โดดครับ โอ้ ปะทุยจำ speedrun ครับ speed โอ้โห โดนหัวแม่ป้องตายฮะทำไมต้องแบบโชว์โปรฮะดู free running ฮึบย่อเฮ้ย โอ้โอ้ แม่งไม่เท่นะเหมือนจะเท่เอาอีกทีอีกทีครับอ๋อ อุ้ย อีกทีนะขอ ไปแล้วอุ้ยติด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 อุ้ย อุ้ยยังเอ้ยโหไม่ได้แดกฮะ จังหวะนี้วิ่งต่อไปยาวๆครับ free running มีกรงฮะโอ้ยนี่ตุ๊ดฮะ GG ครับไปเลยยาวๆฮะ เอ้ยทางขวาอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคเลยเหลืออีกแท่นหนึ่งโง่ๆฮะแท่นเดียวฮะตูดหมึกมาก ตายตรงนี้นี่GG ฮะโดด มีลิแลกฮะ ตะขอเต็มฮะ เดี๋ยวแสดงว่าประตูนู้นต้องเปิดฮะอ๋อ อันนี้คือทางออกอ๋อมันปิดทางด้วยหลังเข้ามาละ ปะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง3ประตูใหญ่ใช่ไหม ก็จะไปประตูนู้นเปิด อุ้ย เกมแม่งเวลาโหลดนี่จอต้องมืดฮะ ไปต่อเลย ประตูกลางมันไม่เปิดอยู่แล้วแน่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  อะไรเอ่ย อุ้ย อะไรครับ อะไรอะตะขอวงกลมตัวบวกลูกกลง puzzle เหรอวะ เย็ดเคมาเป็น puzzle ตะขอวงกลมตัวบวกลูกกง ตะขอวงกลมตัวบวกลูกกงโอเคตะขอวงกลม มีตะขอแล้วปะตะขอวงกลม อ๋อเนี่ยตะขอ วงกลมฮะตัวบวกลูกกง ตะขอ ตะขอวงกลมตัวบวกลูกกงจำฮะจังหวะนี้ หนูไม่ได้แหลก ทางซ้ายขวามาทางแยกฮะ ขวามีอะไรไหม มีอะไรไหม มีเอามืดมืดตึ๊บเลยวะ ไปทางซ้ายดิ โอ้ทางซ้ายที่ทางยาวอะฮะ โอ้อะไรอะโอ้อัน new puzzle นะ new puzzle อะไรวะเนี่ย ตะขอบวกวงกลมลูกกง ตะขอบวกวงกลมลูกกง ตะขอ บวก วงกลม ลูกกงอยู่ไหนวะ ลูกกลมอยู่นู่น เอ้า ทำไมตายอ่ะมันโดดข้ามไม่ได้เหรอ อะไรวะ เอาใหม่ดิตะขอวงตะขอตัวบวกวงกลมลูกกง ตะขอ ตัวบวก วงกลมโอ้หาวงกลมวงกลมลูกหารอบๆอุ้ยตรงนี้มีวงกลมครับ ลูกกง แล้วตะขอ ตัวบวก มันต้องเดินใกล้ๆวะตัวบวก ตรงนี้ก็มีครับตัวบวก เอ้า เดินผิด <laughs> มือมันลั่นนะโอ้โหมันยากชิบหายเลยฮะ ผมไม่รู้ว่ามันให้โดดข้ามหรือให้เดินชิดๆอะไม่เข้าใจ ตะขอตัวบวกวงกลมลูกกง ตะขอ ตัวบวก วงกลม วงกลมลูกกไอเชี่ยกลับมาจุดเริ่มต้นเฉยเลย อะไรวะ ให้กูไปไงอะชาคิดฮะชาคิดใบผมหน่อยฮะวงกลมลูกกง ตะขอ ผมว่ามันน่าจะโดดข้ามได้นะเอาจริงๆแล้วนะครับ ตะขอ ตัวบวก ตัวบวก เนี่ยตอนนี้มีตัวบวกนะ โอ้ทางแม่งยั่งไกลอ่ะ ตัวบวกโอ้ นึกว่าเดินข้ามกันได้ฮะ เชี่ยแม่งยากฮะไปดูทางนู้นก่อนเถอะเผื่อมันแบบ อาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นเข็มเอ้ยก็เป็นได้ฮะไม่ใช่เข็ม อุ๊อะไรอ่ะอุ้ยตรงนั้นมีอะไรให้เก็บฮะแต่ประตูปิดแล้วขอบคุณค่ะ นะแม่งไม่ให้กูไปวะครับ แสดงว่าทางบังคับฮะไฟบังคับนะจุดนี้ ตะขอตัวบวกวงกลมลูกกง ทางบังคับฮะ ตะขอตะขอตัวบวก วงกลมฮะ กลม ไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวขอคิดก่อนวงกลม โอ้ยแล้วง่วงอะ โอ้ยแล้วเดินไปตะขอทำไมวะ เมาฮะข้าวปลาไม่กินเลย ตะขอตัวบวกวงกลมลูกกง ตะขอ ตัวบวก วงกลมอ้าวโดดข้ามได้นี่ว่าไอ้เชี่ยกูหลอกดาว วงกลม ตัวอะไรวะอ้าวชิบหายจำไม่ได้ครับตัวนี้ลูกกงตะขอตะขอ ตะขอ ตัวบวกตัวบวก วงกลมวงกลมลูกกงฮะแล้วก็ตะขอตัวบวก ตัวบวกอยู่นี่ yes กระโดดข้าม ตัวข้าม โอ้โหหนูจิ๊บจิ๊บ เราไม่กลัวเพราะมันเป็นเรื่องอุ้ย อุ้ยสาวฮอตฮะร้อนแรงอ้ายตายแล้ว ร้อนแรงอ่ะร้อนแรง <laughs> มีอะไรไหมฮะเดี๋ยวเจอสาวฮอตฮะไม่ได้ฮะณจุดนี้ เอ้ยคันโยกครับเอาเชี่ยเมาค้างอะโอ้ย เมาค้าง <laughs> เดินแถแพงอะโยก เยี่ยมนะฮะมีอะไรไหม ทางนี้มีทางลงฮะ มีอะไรครับกระดาษ โอ้ my god ปิดฮะ แหมเสือกตลอดเลยฮะ NPC ตัวนี้นี่ โหเริ่มขี้เกียจแปลแล้วอะฮะโหแล้วแม่งมี3หน้าฮะ พอเหอะเนาะอยากแปลก็พอสไปแปลเองฮะ <laughs> เริ่มขี้เกียจแล้วจากความฮึกเหิมฮะไปทางเดิมฮะกลับ อย่าไปอย่าไปดิซิเล่ อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อแสงฮะ เฮ้ยโอ้โหมันกระพริบอย่างละ2ครั้งว่ะ ชิบหายฮะอะไรเนี่ย เดี๋ยว ตะขอตะขอวงกลมบวกบวกลูกกง แม่งมีติดกันสองอันนะ ตะขอตะขอวงกลมบวกบวกลูกกรงฮะตะขอตะขอ ตะขอตะขอ ตะขอ แล้วก็ ไม่ใช่ไม่น่าใช่ต้องมาจากตรงนู้น ตะขอ ตะขอ วงกลมวงกลม แล้วก็บวก บวกบวกอยู่ ทางซ้ายบวก บวกบวกแล้วก็บวกอีกทีนึง โอ้ไอ้เหี้ยนิ้วก้อยกู ขาดวิ่นเลยโหเสียบนิ้วก้อยทีจะตายห่าเลยฮะตะขอ ตะขอ แล้วก็วงกลมบวกบวก บวกบวกลูกกงฮะแล้วก็ตะขอ ตรงนี้ตะขอครับแล้วก็ ตะขออุส วงกลมมะบวกบวกครับ บวกฮะแล้วโดดข้ามเลยฮะบวกบวกแล้ว นิ้วโป้งตีนกูคุณชาคิด นะฮะเฉียวนิดเฉียวหน่อยไม่ได้ตะขอ ตะขอครับ วงกลมวงกลมทีเดียวครับบวกบวก เอ้ย ตะขอฮะ แล้วก็ตะขอ วงกลม บวกฮะ ไปเล่น play safe ครับบวกฮะใกล้ๆบวก บวกแล้วก็กง เล่น safe หน่อยเมื่อกี้มันฮึกเหิมไปหน่อยฮะองอาจเกินไปหน่อยใช้ชานชีพนะ เอ้ยตะขอวงกลมบวกเอ้ยเชี่ยมีย้อนกลับในสัตว์ มี reverse มาเฮ้ย มีย้อนกลับฮะตะขอวงกลมบวกกงบวกวงกลมนั่นแหละ เอ้ยแล้วตรงนี้ทางซ้ายมีทางว่ะอ๋ออันนี้ทางไอ้ลูกกงนี่ใช่ไหม นึกว่าทางปริศนาฮะ คุณชาคิดครับ นะฮะโอ้โหฉันรู้สึกชาคิดจะถูกพูดถึงบ่อยนักมากนะในคลิปนี้นะ ชาคิดที่ทำให้ผมไม่เหงาฮะ ตะขอ วงกลมฮะเอ้ยทางขวามีทางนะฮะ ไปไงวงกลมฮะ ตะขอวงกลมครับ เดี๋ยวไปไม่ได้ว่ะเอาใหม่เอาใหม่ ตะขอใช่ไหม ทางขวามีอยู่ฮะตะขอ เดี๋ยว โอเคทางขวา เอ้ยไม่เหยียบดิไม่เหยียบตะขอ อุสทางขวามีอะไรฮะ ยังไม่เคยมาเลย มีกระดาษฮะ ไม่อ่านลูกไม่อ่านไม่อ่าน ไม่เอาลูกไม่เอา แล้วก็ อุ้ยคันโยกฮะคันโยก ว้าย นะฮะประตูนั้นต้องเปิดแน่ๆเลยครับคุณชาคริช นะฮะโอ้โหตายแล้ว item ลูก item พี่อยากได้ปืนนะมีปืนไหมลูก ยิงผีคุณป้าซะหน่อยผีมนุษย์ป้านะลงจะผีหรือมนุษย์วะ นะโอ้โหโดครับ อะไรฮะเดอะสเกลฮะ ไหนมีอะไรไหมไม่มีเนาะ ป่ะ โอเค จะจบแล้วเดี๋ยวผ่านประตูนี้แล้วพอก่อนเลยฮะนะประตูใหญ่ต้องไว้พีคฮะ ตะขอฮะวงกลม วงกลมตรงนู้นก็มีไหมวงกลมฮะตัวบวก มีข้างหน้าอันเดียวฮะ ลูกกรงฮะ แล้วก็กลับมาตัวบวกป่าวะ ตัวบวก วงกลม อ๋อไม่ต้องนะฮะลืมไปฮะกระโดดได้นะ เย่ผ่านแล้วโว้ยเดี๋ยวข้างหน้ามีอีกอันป่าวะอ้าวไม่มีนะฮะโอ้โห กินนิ่มฮะ วูบนะประตูนี้ต้องเปิดได้นะฮะแหม ซ้ายขวานี่เรา finish แล้วนะมาเปิด โอ้โหเซอร์ไพรส์ motherfucker โอ้โหมันมีเชี่ยโอ้โหทางยังไกลฮะก็ เดี๋ยวนี้ผม player1 <laughs> พอแค่นี้ก่อนนะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ จนถึงตอนนี้นะก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าประตูห้องใหญ่นะครับฝาก Subscribe และแชร์ด้วยนะไม่ไลค์ไม่เป็นไรนะตามใจเลยฮะนะฮะ อยู่ที่ผลงานครับ บายครับฝากติดตามคลิปด้วยครับผมplayer1ลาไปก่อนนะจุ๊บแล้วเจอกันนะหวังว่ามันจะ save ได้เนาะ <laughs> บายฮะ